สวัสดีครับ กรรมการของธนาคารประชาชนทุกท่าน ที่ผมเชิญมาประชุมในวันนี้เพราะธนาคารประชาชนจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยประชาชนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ผมเห็นด้วยกับท่านประธานอย่างยิ่งเลยครับ ธนาคารต่างๆไม่มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนอะไรเลย
แต่เห็นเจ้าหน้าที่ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหานี้แล้วนะคะ
ธนาคารต่างๆก็ประชาสัมพันธ์เตือนไม่ให้หลงกลกันตลอดเลยนะ
ก็จริงค่ะ แต่ประชาชนก็ยังตกเป็นเหยื่อต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ทราบว่ากรรมการแต่ละท่านมีข้อแนะนำอะไรไหมครับ เราเพิ่มมาตรการการตรวจสอบการเปิดบัญชีของลูกค้าทุกคนดีไหมครับ น่าจะทำให้ธนาคารยุ่งยากมากๆนะ น่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้
คุณธงชัยดูแลระบบไอทีธนาคารของเราจะมีข้อเสนออะไรไหมคะ
ครับ หลังจากเกิดคดีต่างๆมาเป็นปีๆผมสงสารประชาชนมากๆที่ถูกหลอกให้โอนบัญชีจนหมดเนื้อหมดตัว ผมศึกษาพฤติกรรมของพวกมิจฉาชีพพวกนั้นแล้ว ผมมีวิธีง่ายๆที่จะเสนอครับ
มีค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ
ค่าใช้จ่าย0 บาทเลยครับ เพราะว่าเราจะแก้ปัญหาที่ตัวแอปการโอนเงินของเราครับ ซึ่งพวกมิจฉาชีพพุ่งเป้าไปที่การหลอกให้โอนเงิน จึงต้องเตือนก่อนการโอน ไม่ใช่เตือนทางสื่อเพียงอย่างเดียวครับ แอปของธนาคารจะแสดงข้อความเตือนก่อนการโอนแต่ละครั้งหรือครับ แอปของเราจะแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการโอนตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป หากผู้โอนได้คุยทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจากที่ใด และถูกขอให้ห้ามบอกคนในบ้าน ถูกขอให้โอนเงินจากบัญชีของตนเอง ขอให้หยุดการโอน มิฉะนั้นจะสูญเงินจำนวนดังกล่าวทันที สนับสนุนเต็มที่เลยครับ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด เพราะคนที่กำลังจะโอนเงิน เมื่ออ่านข้อความที่ว่านี้จะคิดได้ทันทีว่ากำลังถูกหลอกให้โอนเงิน สำหรับความคืบหน้าของการที่ธนาคารประชาชนแก้ไขปัญหาคนไทยถูกหลอกลวงโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนสูญเสียเงินจำนวนมากนั้น
ปรากฏว่าเพียงแค่1 เดือนผ่านไปเท่านั้น มีคนไทยรอดพ้นจากการถูกหลอกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
คนไทยที่โดนหลอกลวงขอบคุณธนาคารประชาชนมากๆที่ส่งข้อความเตือนก่อนโอนก่อนที่จะสูญเงินไปให้มิจฉาชีพ
บางคนยังบอกด้วยว่าหากธนาคารที่ใช้บริการอยู่ไม่ยอมส่งข้อความเตือนการล่อลวงก่อนโอนเงินแบบเดียวกับของธนาคารประชาชน พวกเขาจะย้ายบัญชีไปฝากธนาคารประชาชนกันหมดเลยค่ะ